สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับยู่ยี่จ้ะเนาะยี่ peebaa คือเก่าคนเก่าแม่เปิดมาเจอปลานะจ๊ะเนาะยี่จะบอกว่าปลาลูกตายังอยู่อยู่เนาะ <laughs> ทำไมมันถึงยังอยู่รู้ไหมเพราะว่ายี่ซื้อมายี่ไม่ได้ทอดเองเนาะ <laughs> ถ้ายี่ทอดเองลูกตาอาจจะอยู่ไม่ครบสองข้างเนาะมันอาจจะหายไปข้างนึงเนาะ <laughs> นี่ก็เลยซื้อมาเนาะพี่น้องต้องเป็นห่วงยู่ยี่เด้อจ้ะช่วงนี้ยี่งดทำอาหารไปก่อนเนาะยี่โดนเตือนเตือนมาสองเดือนแล้วว่าทำอาหารที่มีอย่าทำอาหารที่มีกลิ่นฉุนเนาะมันรบกวนเพื่อนข้างห้องช่วงนี้ยี่ก็จะงดทำอาหารไปก่อนเนาะก็จะมากินอาหารอย่างเดียวนี่ซื้อปลานิลทอดมาโอ้มาสี่หกจ้ะโอ้เห็นไหมในลูกตามันยังอยู่ข้างที่หนึ่งเดี๋ยวเนาะพนาโอ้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 ข้างที่สองเห็นไหมมันครบสามสิบสองอยู่นะ <laughs> แต่มันไม่กรอบอ่ะเพราะว่ามันซื้อมาแล้วมันก็ไม่กรอบเนาะไม่กรอบก็จะกินกันเนาะเพราะว่าหิวแล้ว <laughs> เดี๋ยวเอาถ้วยข้าวขยับมาก่อนขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามติดตามนี่เนาะโอ้ยนี่สิคันจมูกเนาะโอ้ยอันนี้มะเขือเทศยี่เอามากินด้วยนะเพราะว่ายี่ชอบพี่น้องยี่ขออนุญาตใช้มือเนาะอืมอร่อยอ่ะเดี๋ยวแกะให้กินยังไม่ได้กินเลยอร่อยแล้วนี่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะมองไม่เห็นหรอกมองไม่เห็นก็อย่ามองเนาะอืมอร่อยไม่กรอบเลยดูยี่ทอดไม่ได้ยี่ทอดกรอบกรอบแต่ว่าลูกกระตาหลุดแค่นั้นแหละ โควิดมันทำให้เครียดเนาะนี่ไปซื้อมาแต่ตลาดนั่นเนี่ยก็ยังดีเนาะยังมีหมูหมากาไก่โอ้หัวมันกรอบอยู่นะแต่เนื้อมันไม่กรอบเพราะมันทอดแต่โดนแล้วอืมอร่อยน้ำจิ้มอร่อยเพราะว่าทำเองเนาะน้ำจิ้มที่เขาให้มามันหวานหวานยังไงไม่รู้ยี่กินไม่เป็นหรอก <laughs> อะไรเนี่ยเจ๊งอย <laughs> น่ะรถพยาบาลเดินผ่านอีกแล้วใครจะเป็น เอฟ ซี เป็นเพื่อนๆต้องเข้าใจเนาะบ้านนี่อยู่ติดถนนใหญ่นะจ๊ะเนาะรถพยาบาลบ้างรถดับเพลิงรถ ambulance นะจ๊ะเนาะอะไรแตงกวาหน่วยน้อยแตงกวานี้ก็ไม่ได้ซื้อมาเลยจ้ะพี่ลูกจันทร์ให้มาคนเดิมที่เคยให้ไส้อั่วยี่น่ะให้ไส้อั่วแล้วก็ให้ไหลบัวน่ะนะแล้วก็ขนมจีนอะไรนะน้ำยากุ้งเออน้ำยาปูของพี่ลูกจันทร์ทั้งนั้น <laughs> แล้วก็เฮ็ดช่องอยู่ในชื่อช่องดันเมฆสไตล์เนาะ เราทำไปเพื่อความสนุกของอันเก็บความทรงจำของ ลูกสำนักจ้ะของหลานเนาะอืมเพื่อความทรงจำของหลานไว้ซื่อ อืมอร่อย แต่มันจืดไปหน่อย ยังว่าเนาะซื้อเขามา <laughs> มันไม่นัวมันต้องกลมกล่อมกว่านี้ แต่ก็กินแหละเพราะว่าหิว ชิ้นนี้ใหญ่จังเลยอ่ะ โอ้ อร่อย คุณผู้ชมก็อ้าปากรอเลยเนาะนี่จะป้อนให้กินเนาะ อืม อ่าไม่อามาดูนี่อ้ารอแล้วนี่อ้ากินก่อน <laughs> นี่ชอบกินผักอ่ะ พอจะมีปลาอีกแต่ไม่มีผักนี่ก็ไม่กินอีกอ่ะ ไม่อยากอันนี้กินนี่น่ะเป็นคนที่กินง่ายนะ หรือเปล่า <laughs> ใครคิดว่ายี่กินง่ายยกมือขึ้น ยี่ก็ยกมือคนแรกเลยเพราะว่ายี่คิดว่ายี่กินง่ายอยู่ โอ้พี่น้องยี่จะบอกว่าที่ทำงานยี่ยี่น่ะ ร้านกับข้าวอีกร้านนึงเขาไม่มาเนาะ ทีเนี้ย นี่ก็ไปกินข้าวอีกร้านนึง มันมาอร่อยอ่ะ ข้าวเขาแข็งมากเลยยี่กินไม่ได้อ่ะ วันก่อนอ่ะเมื่อวันก่อนที่ยี่ไปทำงานอ่ะ ยี่กินไม่ได้เลยยี่กินแต่กับทีนี้พอยี่กลับมานะพี่น้องยี่เพลีย เพราะว่าเราไม่ได้ไม่ได้กินคาร์โบไฮเดรตเนาะกินแต่กับน่ะอืม ข้าวมันกลืนไม่ลงเลยนะแบบมันแข็งมากอ่ะยี่ก็เลยว่าทำไมกินไม่ได้อ่ะ พอมาวันนี้เนาะยี่ก็ไปกินข้าวเอ้ย กินข้าวกลางวันเนาะ ยี่ก็ไปสั่งแกงส้มเนาะ ยี่ก็เลยบอกว่าให้เอาข้าวนิดเดียวแล้วเอาน้ำแกงส้มมาเยอะๆเออพออันนี้มาเออกินได้ <laughs> ก็ยังชั่วนะเนาะยี่ก็เลยสั่งแกงส้มที่เป็นน้ำน้ำอ่ะอย่างน้อยมันก็ไม่ติดคอมันแข็งมากเลยยี่กินจนยี่เจ็บคออ่ะ หรือว่าเรากินข้าวหอมจนกิน ก็ป่าอีกร้านนึงเลยไม่มายี่เลยไม่มีข้าวกินเลยเพลียมากเลยมาถึงบ้านเมื่อวานนี้มือสั่นเด็กๆอย่างเงี้ย เมื่อวานกลับมายี่เลยไม่ได้ไอ้นั่นเลยยี่นั่งกินข้าวอย่างเดียวเลย ว่าจะทำคลิปก็ไม่ได้ทำเมื่อวานเนี่ยไม่ไหวแล้วอ่ะเหนื่อยมากหิวด้วยไม่ใช่เหนื่อยหรอกหิวมันเพลียเนาะ ไม่ได้กินข้าวทั้งวันอ่ะ นั่งมาในรถนะ เออเมื่อไหร่จะถึงบ้านยี่อยากกินยำ ยี่อยากกินยำปลากระป๋องยี่อยากกินผักเสี้ยนดอง เดี๋ยววันอื่นค่อยกินเนาะพี่หิวมากเลยอยากกินมากอ่ะ คนมันมันเพลียเนาะมันก็นึกอยากไปเรื่อยแหละพี่น้องเคยเป็นบอก เวลาเราเพลีย มันจะอยากกินอะไรที่เราอยากกินแบบแซ่บๆยินอยากกินแกงกับปลากระป๋องอยากกินผักเสี้ยนดอง นั่งอธิษฐานในรถอ่ะนะ อู้ให้หอดเฮือนเนาะจะกิน กลับมาบ่ได้กินจ่อยบัดนี้ เป็นหูบ่เป็นหยังบ่ได้กิน มันหิวหลายเนาะ มันมีอารมณ์เห็นกับเขาบัดนี้นะ มันหิวเนาะ พี่ก็เลยไปซื้อ อะไรนะต้มแซ่บอืม แล้วต้มแซ่บมากินทีนี้นะ โอ้พี่น้องคุยไปคุยมาพี่กินหมดไปแล้วเหลือครึ่งตัวเนาะ กินหมดนี่แหละจะเก็บไว้ทำไมล่ะเออ กินปลายี่ใช้มือแกะนะยี่ไม่ใช้ช้อน แกะได้กินอยู่เด้อปลาน่ะ <laughs> จะเป็นปูนี่ไม่รอดอย่าปู ที่เคยทำคลิปปูสองคลิปสามคลิป ไม่มันทำแล้วมันแกะยาก พิษของโควิดทำให้คนสะอาดขึ้น ใช่ไหม ใครคิดเหมือนยี่บ้าง ต้องพกสเปรย์พกแอลกอฮอล์อะไรเงี้ย หนึ่งนั้นก็เป็นเหมือนยี่เนาะยี่ก็เป็นนะ นี่มีสเปรย์มีอะไรในกระเป๋า <laughs> แอลกอฮอล์อะไรเงี้ย ไม่รู้อะเป็นไม่เป็นไม่รู้อะฉีดไว้ก่อน ไม่กินแบบไม่ได้ปากมันเผ็ดเลยอะ <laughs> นี่จะบอกว่าปิดนี่ไม่ดีเลย นี่ไม่มีน้ำหอมจะฉีดแล้ว <laughs> โอ้ยร้านประจำมันปิดเนาะ ไม่มีน้ำหอมจะฉีดอะ <laughs> ตาย เนี่ยอืมอร่อยคำใหญ่ จริงนะพี่น้อง น้ำหอมนี่จะหมดแล้ว โควิดทำให้ไม่มีน้ำหอมจะใช้ <laughs> ร้านประจำไม่ปิดอ่ะ ช็อปในห้างมันปิดอ่ะเนาะ ตัวก็จะเหม็นเลยทีนี้นะ <laughs> เนี่ยกินหมดตัวเดียวก็พอแล้ว กินเสร็จก็จะไป ร้องเพลง ร้องเพลงอะไรล่ะทีนี้น่ะ เพลงอะไรก็ร้องไปเนาะ ร้องไปมั่วไปซั่วนั่นแหละ ร้องไปมั่วไปซั่วเลยเนาะ <laughs> นี่มีลมอยากร้องเพลงอะไรอีกก็จะร้อง <laughs> มีอารมณ์ร้องก็ร้องไปเนาะ ไม่มีอารมณ์ค่อยว่ากัน อืมบางอันนี่อยากร้อง แต่ว่านี่หาคาราโอเกะไม่เจอเนาะ นี่ก็จะไปร้องในเวสซิ่งนะ ในเวสซิ่งอะมันออกกล้องได้ แต่ยืมมองตัวหนังสือไม่เห็นอะ มันก็จะเห็นแต่ปากงอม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 อย่างเงี้ย อืม ยี่ไม่รู้ยี่มองเห็นมองไม่เห็นกลัวร้องไม่ตรงจังหวะด้วยเรื่องของเรื่อง <laughs> มัวแต่ห่วงหน้าตามัวแต่ห่วงนั่นห่วงนี่เนาะโอ้ ถ้ายี่ร้องแบบไม่มีหน้าตาแล้วยี่มองตัวหนังสือยี่ก็ร้องไปเลยร้องให้มันตรงนะ <laughs> ให้มันตรงจังหวะ คล่อมจังหวะนิดหน่อยเพี้ยนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ช่างหัวมันเถอะ <laughs> มันกินข้าวหมดแล้วมีแต่ถ้วย <laughs> อืม กินอิ่มแล้ว <laughs> โอ้ กินหมดจริงๆนะจ๊ะ อืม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  อ้าวมะเขือเทศไปไหนอ่ะเอาหมดแล้ว <laughs> เอ้ย นึกว่าอยู่จะเนาะ หมดแล้วก็จะไปแล้วเนาะ เหลือบักแตงอยู่สามหน่วย น้ำจิ้มนี้อร่อยจะเก็บไว้ชอบอ่ะ ตำเองเนาะมันก็ถูกปากเองก็อร่อยเองเนาะ ไม่ใช่เขาหวานหวานไงไม่รู้จะกินไม่เป็นหรอก หวานหวานอ่ะมันจิ้มหวานหวานอ่ะ มันไม่แนวจ้ะเนาะ จ้าสำหรับวันนี้ขอจบคลิปการกินปลาทอดซ้ำนี้เลยจ้ะขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามติดตามยู่ยี่สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจะพบกับยู่ยี่ใหม่นะจ๊ะเนาะจุ๊บจุ๊บ